สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชัชวาลสไตล์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีนะครับทำนะครับให้IG หรือว่า Instagram นะครับเป็นสีดำนะครับ เวลาเราเปิดเข้ามาในนี้นะครับ จะเป็นโทนแบบว่าสีขาวนะครับ จะไม่มีให้เราตั้งค่าสีดำแต่อย่างใดนะครับ ในนี้จะไม่มีนะครับ วิธีทำนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ ด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขีดให้ดูนะครับ สังเกตนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนหน้าต่างลงมานะครับ เมื่อเราเลื่อนหน้าต่างมาแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ ให้เราเลื่อนดูนะครับ ว่าเรามีตัวนี้ไหมนะครับ ที่เขียนว่าตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เขียนว่าโหมดมืดนะครับ ให้เรากดไปเลยปึ้งนะครับ ตอนนี้นะครับ IG ของเรานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นโทนแบบสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ก็ทำได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ